สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Healthy Delicious อร่อยดีมีประโยชน์ by ปุ้มปุ้ยนะครับ ช่วงที่จะนำผลิตภัณฑ์ของปุ้มปุ้ยเนี่ยมา รังสรรค์เมนูสุดยอดแล้วก็เพื่อสุขภาพด้วยครับ ขอต้อนรับหม่อมหลวงภาสันต์สวัสดิวัตน์ด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ผมเองจะนำเสนอตัวนี้ครับพี่อิง ปุ้มปุ้ยในซอสมะเขือเทศคัดพิเศษ 555 55 คือสินค้ามันออกปี
ครับ
555 ฮะแต่ที่สำคัญคือมันรสชาติรสซอสมันเข้มข้นจนทานแล้วรู้สึกโอ้โห
อ๋อ โอเค
happy อยากจะหัวเราะ 555 ลอง
แล้ววันนี้เราตั้งชื่อเมนูว่าอะไรครับ
ริกาโตนี่ไส้ปุ้มปุ้ยคัดพิเศษ 555 นะครับ
อ๋อ โอเคครับ
ผมจะเริ่มง่ายๆเลยนะฮะเบื้องต้นก็ ตัว แมคคาเรลในซอสมะเขือเทศ นะฮะแยกมาจากซอสเข้มข้นพิเศษ 555 ก่อนเลยนะฮะใส่ไปสักหน่อยนึงนะครับแล้วก็มันหมู
อ๋อ มาแล้ว มันหมู
นะครับมันหมูนี่คือให้มันมี texture นิดหน่อยรากผักชีปรุงรสแหละใช้น้ำปลาซอสหอยนางรมนะครับซีอิ๊วขาวสักเล็กน้อยแค่เพิ่มความหอมแป้งข้าวโพดเพื่อให้จับตัวกันข้างในตัวไส้ยังพออยู่ได้นะครับ
อ๋อครับครับครับ อืม
เท่านั้นเองฮะแล้วก็เราก็พยายามที่จะคลุกให้เข้ากันนะ
Mother Africa.
นำเส้นริกาโตนี่มานะฮะ
ฮ่า
แล้วก็เอาไส้พวกนี้ใส่เข้าไปซะ
ครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ง่ายๆนะฮะจริงๆผมก็ตั้งอันนี้ไว้ให้มันร้อนระดับหนึ่งนะครับแล้วเราก็เอาไว้ข้างใน
เอามานึ่งเลยครับอืม
แป๊บเดียว ไม่เกิน10 นาทีครับ
ครับ
ครับผม10 นาทีผ่านไป
ครับ
นะครับสวยงามสวยงามนี่เรามาดูกัน
ไวมาก
สำเร็จรุ่ร่วงไปได้อีกหนึ่งเมนูนะครับผม ริกาโตนี่
ฮ่าริกาโตนี่นะครับ
555 ก็ง่ายๆครับแค่ปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศคัดพิเศษ 555 นะครับแล้วก็ปรุงแต่งรสชาติตามชอบสักเล็กน้อย
ครับอืม
นะครับเลยก็ได้เมนูสร้างสรรค์ขึ้นมาอีกหนึ่งเมนูนะครับ
อืม
ก็ตามคอนเซปต์ของเรานะครับ Healthy Delicious อร่อยดีมีประโยชน์ by ปุ้มปุ้ยนะครับใส่ความอร่อยด้วยรอยยิ้มใส่ประโยชน์ด้วยปุ้มปุ้ยครับ
ครับก็
นะครับท่านผู้ชมที่อยากจะแนะนำตัวเมนูเข้ามานะครับก็เชิญได้ที่
ครับ
facebook.com/pumpuypayim ครับ
อ๋อใครก็แนะนำมาได้นะครับครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องไกรเสริมนะครับผู้บริหารปุ้มปุ้ยที่แนะนำเมนูเพื่อสุขภาพนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ครับ
แล้วก็ผมก็จะมาคอยเติมเรื่องสูตรเด็ดเคล็ดลับเพิ่มความอร่อยด้วยนะครับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ